เดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับร้านเยลโลบีนะวันนี้เรามาเล่นเป็น Vanguard D Z เหรอ
เฮ้ย ดีธรรมดา
ดีธรรมดา
ดีธรรมดาเป็นอะไร
ยอดชายบัสยอน
เป็นโอดาวเด็กโอเวอร์หลอด
ขอแค่เราเริ่มก่อน
สวัสดีค่ะ
สิบสาม
อุ้ยสามอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
เอ้ยจะได้อยู่
เว้ย
โอ้
สิบโอ้ย
โอ้ยหมาเว้ยหมาเว้
โอ้ยเริ่มก่อน
ย
ช่องNineMeowโดนคาช่อง
เอ้ยแตกคาช่องเลย
เอา อะไรแตก
เชิญ
ตัดเริ่มก่อนจั่วไพ่โอ้โหกูโกงไพ่ทิ้งไอ้ดำ บอลแปลก เอาแล้ว
อันนี้อันนี้ออกอากาศได้ไหม
ออกไม่ได้นะครับ
ไม่ก็มังกรดำไง
วันนี้ วันนี้
อ่าไลท์จวดบันบาฮ่า
อ๋อ
หาของไม่เย็นหรอกในที่มีเต็มเลย
ห้า แปดพันตีแวนคิ
ไม่ป้องกัน
เฮ้ย
คิดคอนทิกเกอร์ดอไปลังแวน
ร่างเกาะจำแรงบาร์นี่ใช้กับตัวนี้ได้เลย
เฮ้ยไม่มึงใครเนี่ย
ประมาณหนึ่งใช่ครับ
เอา turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อันเนี้ย
ไปเลยบาภาคดีนะ
เชี่ยทิ้งไป
ตัว ออปชั่น
skill ครับผมโชว์การ์ดสองใบ
ใส่บาร์ภาคดีทำไมวะใส่ภาควีวะ
สอง
ไม่เห็นครับ
แล้วก็
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยบูทสี่พัน
เฮ้ย หมื่นสี่
ปล่อยเลย
ยี่สิบ
เอาดิ
เอาเดนเบอร์เซอร์เคอร์ดากอน
เอาละครับ
แซนดออุ้ยอยู่แล้วเราที่รอไปไลท์เป็นบาร์บาร์ห้าเหลี่ยม
อะฮะอะไรอะไรบาร์
เกต
ตัวอะไรนะ
เตอร์ในฮาเลม ตัวอะไรวะ
เรีย
เฮ้ยใส่พีจีด้วยโอ้ติ๋มติ๋มไอ้เหี้ยติ๋ม
ให้กูเสิร์ชอะไรอ่ะ
ที่เดียวทิปเปิลทิปเปิลได้
ทิ้งนับเป็นสอง
ตัวทิ้งไงเออ
เสิร์ชออเดอร์ก็ได้ออเดอร์จี้สามแล้วก็จำเออ
เฮ้ยเฮ้ยยัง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  ที่เขาพูดกับราชาโอหลอดได้เหรอ
โอ้
ออกไป
นี่อะไรเยอะหมื่น
ตีก็ไม่การ
เฮ้ยโอ้โหสองแดมละ
พัน เออเดี๋ยวแน่
เฮ้ย สองแดมมันมันพลิก
กด ก็เออ
ไม่พลิกจริงด้วย
ได้เล่นไง
เออเนี่ยให้เล่นเลย ให้โชว์ของของลับ
สามสิบสองที่
อะไร
โทการ์ดสามใบ
ที่ไป
จัว กระเดือก
เข้าเลย
เป็นไร
ไป
เฮ้ย
ตายก่อน
ฮะ
พอจั่วสอง
เอ้ย
เฮ้ย
เอสฟาราเล่
โอ้ โห
สิบแปด
โหด
ยิง
เชียร์ยี่สิบแปดเทคสามแปด
บูทได้เกสามบูทได้
สามแปด
บูทบูท
ไอ้
เท่าไหร่
สามสิบสองที่
โอ้โห
ปล่อยเลย
สามห้า
แรงโคตรหมื่นเก้าสองไลท์
ถึงเก้าสองได้
ยี่สิบสามใช่ไหมมันมันจะเป็นยี่สิบสามใช่ไหม
อ่ากับ มือหนึ่ง
ตีไม่เข้า
สามห้าสองได้
สามห้าสองได้เข้า
สองได้
ดอก
เฮ้ย
ออแวน
มีค่าเท่ากัน
แปลกแปลก
เฮ้ยเอาข้างแล้วกัน
อยากจวดเอนี่กอง
อ้า
เฮ้ยดีดีดีไม่มีแกซีไอ้สัตว์สองหมื่นห้า
วัดยอนลุกไม่ได
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอง้หมื่นห้า
ต่อให้สองหมื่นห้า
โอ้โหแรงจัดเท่
เอาสองหมื่น
หมื่นห้ากับห้าพัน
ใช้ได้มือสี่ใบคุ้มคุ้มคุ้มมามามา
เออแซน
เจอปะ
ดอ
แต่สักพักเธอหน้าแม่งได้โอเวอร์
ไลท์ดาริกโอเวอร์หลอด
มือฟรี
เออ คอแบล็กจีโอฟอร์
อะ
ฮะ แบ็คแบ็คไม่ใช่แบล็คแบ็ค
อ๋อ
ปัดห้าพันห้าพัน
แบ็คคีโอฟอร์สเนาะไอ้ไอ้คลิปนี้แม่งมีแต่คนเลสิต
จำคิวฟอส
เฮียเดี๋ยว
คลิปนี้บิดแน่ไอ้เหี้ย
ตีไหน
แฟนนี่ไม่ติ่มเว้ย
เฮ้ยยังไม่ติ่มเมื่อกี้ตั้งแต่พีจีคืออะไรวะไม่การด
เช็คไม่มีไม่มีปัญญาอ่อนเฮีย
เกสี่ไหมเฮ้ย
บัสหนึ่งทิ้งอ่าโดน
อะไร
ลุก
มานะ
สิบแปดแวน
พี่ยังไง
ไหลเดียว
ไม่การ
พี่
ชี้
กอง
พี่
ชี้เอง
โอ้ยเอ้ย
ชี้แวนพลัง
เอ้ยจัดผมสงสัยครับ
โอ้ย โอ้ย
ทำไมเขาพูดว่าไดคีก่อนได
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยหายตายห่า
โดนกูสิบห้าตีเอาเด่น
โอ้ก่อน
เอาเดี๋ยวเล่นก็ไม่การ์ดไม่การ์ด
หมดยังนะ
อ่ะยี่สิบสามสาม
ไม่กาดเหรอ
การ์ดดีกว่าเฮ้ย
ไม่
กาดกาดเถอะ
เท่าไหร่
กาดกูซ้ำ
แรก
กาดกูซ้
กลางแรงเลย
สามหมื่น
สามสามข้าง
พอดีเฮ้ย
อ่า
เท่ากับว่า
ไม่ได้ดิต้องเก็บไว้ตี
เก็บไปตีหน่อย
ไม่ก็ถ้ากูโดน
สามแปดสาม
ตีอะไร
ตีที่กูโดนยิงอีกตัวหนึ่งเลย
แปดสามห้า ห้าหมื่น
<laughs> มือใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ
ที่นี่เลยเหรอ
ทำไมมันกดเทคออเดนยังไง
ว่า ไม่ไม่ต้องกดเทคไงเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนเกิดเกิดอะไร
อีแตก
ดูดูดูน้อง
อีแตกกันเลย
ดูไว้
จั่วคิก
เอาไป
อ่าด้วยไหน้
โอ ย ขอไป เอ้ย
เฮ้ยบาสหนึ่ง
ไม่ โอเวอร์
เฮ้ย
ไอ้
เท่าไร
ห้าหมื่นสามห้าสามห้าสามแปด
อ๋อ
สามแปดสามแปดสามห้า
เบสยี่แปดสาม
ห้า
มาใช้ตามบุ๊กก็จะแรง
สาม
สาม
กว่านี้
อุ้ยเสียวควยปล่อย
ฮะ พูดออกคลิปได้เหรอวะ
สามแปด
สามแปดปล่อยเหมือนกันโอ้โห
สิบเก้า
อะไรเนี่ย
สิบเก้า
ยี่สิบแปดสิบสามสาม
เฮ้ยสองได้
เออมาดิ
เจ็ดสามฮิวเฮ้ย
เอาแวนปะเนี่ย
สัตว์เอาแวนดิเฮียแวนกูโคตรโกง
โนกาโต
ขี้
โอ้
ยูทิกเกอร์
เอ้
ยโซบาสบาส
ยเสียวเสียว
ต่อให้ต่อให้
ปิออน
วันนี้แม่ง
ต่อให้
ต่ออะไร
ได้โอเวอร์ทุกตาเลยว่ะวู้
ไอ้เหี้ย
รับ
ของใหม่ไอ้เนี่ย
โอ้โห
อุ้ยเสียวอุ้ย
โอ้
เอ้
นี่แหละพลังของเซ็กมาชิโร่
ย ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
คิว
แวบแวบ
รอก่อนได้อีก
ได้อยู่
เอาอะไร
ไปก่อนเอ้ยไอ้เหี้ยมันบวกไม่เท่าเลย
เฮ้ยมันเว้ย เนี่ย
สามห้า
เล่นอะไรก็ได้แต่
ห้า
ได้แต่โอเวอร์
เชี่ย
ห้าหมื่น
ว่ะ
พลังของใหม่ดีว่ะ
แปด
อีกข้าง
โอ้
หกหมื่นสาม
ก็ปล่อยเลย
ของใหม่อะไรที่ของเก่า
คิเอาแวน
ก็เซ็กแบบของมึงไงไอ้เหี้ย
สามการ์ด
พีจีทิ้งฮิวกันเวฟ
โอ้ยมันรอดแย่
อ่าน
แล้
แอนแอนโด
ว
โอ้ยตายห่าแล้ว
ไล่
บ้าดอก
ดาวเด็กโอเวอร์ลอดดีเอ็นซิก คอบัส
ดีเอ็นซิก
เฮ้ย
เซ็กตูด
ไม่รู้หรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แข็งแกร่งสุดๆไป
เฮ้ย
เจอโอเวอร์ลอดดีเอ็น
เลย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
ลากา ซูเรียคอในแอสแทคเฟสอีกฝั่ง
ไปโคชิกิ
เล่นในโอเนกต้าครับจีการ์ดคอเรียจากมือ
เจ็บปูชิบหาย
เป็นรอดเลย
อุ้ย
จริงปะ
อยากเล่นแต่ที่เลือก
ห้าพัน ไป
รอแปด
เอาละ
โง่ๆเลยสิบแปดบวกห้าบาท
เฮ้ยไม่ขี่รอดเข้ามา
เช็คไม่มีไม่มีมันอ่อนเหี้ย
หิวลังอะไรไปเล
โอ้
เอ้
ย
ย
ย พลังแห่งปวงประชา
เชี่ย
เชี่ยโดนพลังเกกู
ฝีมือ
ฮะ พลังปวงประชาน้อง
โดนตีต่อ
ดีไปก่อนแล้วกัน
สองพันหนึ่ง
ติ๋ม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 เว้ย
คิโอเวอร์ฮิวฮิวได้
นี่พลังของเอ็มเล็ก
โอ้โห
เปล่า
พลังของเล็ก
ไอ้ดำ
เออ
แล้วก็เช็คไม่มีไม่นอน
เอ็นมันจะบีเด็กอยู่
ฮะ
อีกยี่สิบอันนี้สี่อุ้ยเดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่ม
อันจริงแค่เอาเชโลบาห้อยไว้ เป็นหรือว่าคำของกูเลย
มือจี
สี่
สี่อ่ะสี่แง่แก่อะ
อุ้ยอุ้ยชี้
แมวอ่ะยี่สิบแปดแวน
มือหน้า
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ยี่สิบตีเอาเด่น
มือหน้า
ผ่านเลย
เฮ้ยรอด
เฮ้ย
เฮ้ย
รอดรอดรอด
เย้
เฮ้ยโอ้ย
กูรอดยังไงเนี่ย
ไหลบาเตียน
โอ้ยไอ้เหี้ยยาโตบวกหมื่น
ยาโซมันหมื่นคอ
โอ้ ย
พันห้าโอ้ยโอ้
คอเอ้ย
ย เฮียเฮียเฮียหนึ่งโดนกูไอ้สัส
เดี๋ยวแล้วกดทำไมวะมี
ฮะ
กดใหม่
เอามาบูท
ไม่กดเอาบูทเอาบูท
ไม่ได้กดทำไม
ไม่ได้กดไม่ได้กด
ไม่ได้กด
อ๋อโอ้ย
เอาไอ้เหี้ยไอ้โดนกูเฮียหนึ่งไอ้สัสปัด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 ตี นี่ตีก่อนเบาไปก่อน
ไอ้มึงตั้งบาร์ดิออนเคบีไปกูเสียหมาเนี่ย
โอ้ย
อะไร
เดียวหว่า
เฮ้ยไม่มันบวกมันไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ออลลี่วัน
บูทบูท
อันนี้หมื่นหมื่นห้า
ไอสัตว์มึงใส่ตัดได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะอันนี้หมื่น
อันนี้อันนี้มันแค่
ใส่ตัดได้ไม่ได้เป็นไรข้อบังคับไอ้เหี้ย
สองหมื่นดิ
ก็บวกสองหมื่นเฮียมัน
เจ้าคนนี้หมื่น
ก็บวกแค่ห้าพัน
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้บวกหมื่น
เอฟเฟกต์ไม่เอฟเฟกต์มัน
เออ
เออ
ลอกกันกับกูงงมาก
ถูกแล้วนี่ไง
มันต้องอีกฝ่ายมีสองเกมแต่อีกฝ่ายมีนอกหนึ่ง
ยี่ห้าสามแปด
แปด
เอาแบบมันต้อง
แปด
อันนี้สี่
สี่
มี
แปด
โอ้โห
แปด
มันบอกว่า
นี่แบบหมื่นห้ากับ
เยมากกว่า
เจ็ดเจ็ดเป็นสองเป็นสองสองเป้า
หนึ่ง
มากกว่าหนึ่งหรือมีมากกว่าหนึ่ง
สี่แปด
เหลือเท่าไหร่นะสามแปด
สี่สามแปดสี่แปดดี
สามแปด เฮ้ยอันนี้ยังเข้าอยู่เข้าอยู่ไปห้าพัน
เกรดสี่อะ
มันหลุดชัดเจนแล้วว่ามีมากกว่าสองใช่ไหมไม่ไม่ใช่แบบว่าออลลี่
สี่แปดเฮ้ยโดนเลยเอ็ม
โอเทียหนึ่งโดน
เฮียเทียหนึ่งกูโดนแล้ว เท่าไหร่สี่แปด
ไหนโอเวอร์ไป
สี่แปด
ปล่อยเลยโอเวอร์คีออแวน
ยี่แปดสามได้
โอ้ยี่แปดนี่หมื่นห้าไป
รอเจ็บรอนะ
สามแปด
ได้เดียว
เอาห้าพันให้
มือ
สามใบ
ฝนตกว่ะ สามหนึ่งขี
อุ้ยพี่จ๋าเสียวคุย
เฮียต้องผ่าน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  อีนี่ ลุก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 
รอนะครับว่า
ขอสองพีจีขอสองพีจี
เฮ้ย อีทีอะไรวะ
ปึ๊บ
บวกสองหมื่นบวกสองหมื่น
ปึ๊บ
โอ้พี่จ๋า
เอาเล่น บวกบวกอีกตัวละห้า
โอ้ย
โอ้ ย
อุ้ย
สองขีวิ่งก่อน
ปล่อยเลย
เอาเดียวหนึ่งโดนกูต่อย
โอ้
ได้ไง
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดียวหนึ่งอ่ะนึกว่าเก่งนึกว่าเก่ง
ไอ้เหี้ย เชี่ยเอ้ยแพ้ไม่ลง
โอ้ นายเหมียวคาช่องกันสุด
ไม่ลงคลิป
เหี้ยแตกคาช่อง
อะไรแตก อ้าว
เฮ้ย
เดดแอร์เลย
ไม่เจ้าเนี้ยก็ถามอะไรช่องอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะตอบใหม่
ช่องอะไรครับ
ช่องก็
มันอยากเล่นเหรอไอ้เหี้ย แต่ไม่นับ
เฮ้ยตามใหม่ตามใหม่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูดิดูดิดูดิเอาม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 า
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าตาที่ชนะก็ตัด
โอ้ เดี๋ยวโดนอีกรอบนึงอ่ะเย็นอ่ะ
และ เกมสองเนื่องจากนายเหมียวอยากต่อเกมสองนะครับ อยากแก้มือ
เออไม่ได้ไม่ได้
มาดูว่านายเหมียวจะได้ล้างตาหรือล้างจานนะครับผม
หลังตูด
โอ้ย เยี่ยโดนยอดชายคาตูดเลยสัส
ว่าไม่น่าเหลืองน่าจะแดง พี่แพ้เริ่มก่อน
โอ้
โอ้โห
อ่าอ่าเดี๋ยวเจอเด็กอดีตก็ขอเริ่มก่อนเอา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 
เดี๋ยวโดนซัดคาเกตสาม
หมายถึงเขา
มึง
เออ
แย่แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โอเคพี่ไปเลย
เชิญจั่ว
เปิดผิด
เกมนี้นี้กูเล่นจะไม่สูง
ทิ้งดอไลท์ผ่าน
เจอ
เปิดจี้
น้ำหลังจัวไปกัดโดนคี
โอกาสที่ไหน
ปล่อยเลย
นี่อยู่
เฮ้ยดำ
เออน่ะ
โอเอนี่
อ่า
จั่วอุ้ยมันเยอะไปเนาะ
ลุก จัว
ทิ้ง หนึ่ง
ดูเหมือนสองทุ่มจะยังไม่ได้กลับ
ไลท์ ทิ้งเป็น
จัว
ทิ้งที่
เฮ้ย
เปิดเป็นดอหนึ่งโอเวอร์ลอด
ซ้อนมอไซค์ถือร่มยังไง
พีจีแหละ
เฮ้ย
โอ้โห้
โอ นี่ขนาดเริ่ม
เล่นไงวะ
อ่า
ก่อน
แล้วก่อนต้องใส่พีจีก่อน
อ่า ก็ได้ก็ได้ก็ได้ขนาดกูติ่งติ่งจริง
เฮ้ยหมาไม่ว่าหรอก
เนี่ยชาร์จได้สามละ
คนดูก็เห็นหมดอะ ในในในวัดเตียนเริ่มก่อนเริ่มหลังใส่พีจีหมดอะ
โอ้
ไอ้หมาเนี่ย
เก่งกลัวไง
กลัวไอ้เหี้ย
บารมีราชา
ออร่าเหี้ยออร่าหกเก้า
เออ
ออร่านี่ยอดราชา
เก้า
ราชาอะไร
ยอดชาย
ราชาเก
ถ้าใน
เข้ามา
แปะ ไม่มี
ยิว
ตายหงายแดมผ่านเลย
เฮ้ย
สามารถตัวทาง
ทิ้งไหล
ไปก่อนเลยมึง
แล้วอะไรตัว
แล้วก็ถ้ามีเกณฑ์
โชว์
โชว์หำ
ของ
เฮ้ย
กูตัดกี่ช็อตเนี่ยพี่
อำหมด
โอ้ยบูทสิบห้า
อุ้ย
เอ้าขอแป๊บนึง
ปล่อยดิ ไม่มี
โอ้ยพีจี
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
หัวแห่เลย
เฮียคนดูมองโบกูแล้ว
อะอะไรโบ
นี่ไงโบไม่ได้สัตว์ขอบข้างไม่มีสักใบ
ข้าโมลาบูกา
เขาเรียกว่าปกติบัตเตียน
ไอ้เหี้ยโบไม่โบไอ้เหี้ยขอบข้างกูไม่มีสักใบ
บาเตียนเกมมิ่ง
จับโบแล้ว ขี้โดนแน่
โอ้เอาไปเลย
สิบแปด
ไม่กาด
จัว
เช็คคิคิ
อันที่หนึ่ง
คิออ
โอ้โห
อันที่สอง
เอาแวน
เออเอาไปดิ
โอ้ไอ้เหี้ยมันโดน
จบเทิร์น
ดอกมากลาง
โอ้ย
เฮ้ย
ทับซ้ำอย่าทับซ้ำ
ฝีมือ
สกิลขอหนึ่งทิ้งมือทิ้งเป็นไอ้หนุ่มนี่โดด
จะพาเราซ้ำว่ะ
ยี่สิบแปด
โอ้ได้เดียวไอ้เหี้ย
เออโอเวอร์
หวานเปล่า
ไหนหนึ่ง
ไม่มีเอ้
เอ้ ย
ย
เฮ้ยไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกู
ยี่สิบสามวิเทค
เอาไปหมดนะ
ผ่านเลย
โอ้โหก็ขึ้นขอบมาโบหมดโอ้ยเต็มเต็มเต็ม
อะไรโบ
วัสวัสซับโบร
ตูด
ไอ ถ้าคิเต็กโคเลคเตอร์ไอ
โอ้ยากแล้วยากแล้ว
เกียร์สามมันไม่เป็นไม่เป็นศูนย์ใช่ปะ
หนึ่งสองสามตัวหนึ่งโอ้โห
ใช่ แต่แต่มันติดไม่ได้ไง เพราะว่าต้องตีก่อนเกมสามก่อนถึงจะติดได้ถ้าเราเริ่มก่อนเราก็เทิร์นห้าถ้าเราเริ่มหลังเราก็ยังติดไม่ได้
นี่แล้วกันตัวสอง
เราต้องเทิร์นห้าเราต้องเทิร์นดีๆ
โคตรเก่งเมตา
นานแล้ว
ถ้าถ้าถ้าหลุดอย่างนี้คือเออเลย
เบต้าโอ้ยกูฟังอะไร
ถ้าเราเริ่มก่อน
นานแล้วส่งนะ
อยู่ นี่ดีกว่า
ชาร์จแล้วชาร์จอะไรเรื่อง
ชาชาได้
โอ้ยเกสามบูทไม่ได้
กี้ อย่าเลีย
ไม่ใช่
อย่าเลียอาคูมอน
นี่อะไร
อ่า
กี้มันจะเลียอาคูมอน
ตัวเกรดสี่ลงมาสามารถโซชาร์จ
โอ้ยกูอยากโซสองเกสามบูทได้ว่ะ
ถ้าตัวเกรดสี่ได้พอ
ช่างแม่งแล้วกันนะแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบแหวน
ยี่สิบแวน
ต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยเย็น ยี่สิบ
ปล่อยเลย
ลงมาสามารถโซชาร์จชาร์จหนึ่งได้
เกสามฟอน
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ยพี่จ๋า
อย่าพูดออกมานะคำนั้นอะ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
โอ้ย
ลุก
อยากมี face cam มากเลยจับหน้ากูเลย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเลยเหรอหลุมเท่าไหร่
โอ้โห
ถึงแปดหรือเปล่า
ไม่ถึงแน่เจ็ดใบ
โอ้โห
อันนี้
สั่นเลยเทียนหนึ่ง
หมื่นห้า
คือ
อินเตอร์
อันนี้ขอแดมหนึ่งแล้วกัน
เอาเถอะ
โอ้ย
ผมเปิดบรรยาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยถือว่ากูไม่โดนหรอ
แอนดอเลย เฮ้ย ตอนนี้โอเวอร์หลอดเอียด
ยูเก
ตัวบัสหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนกูว่าปิวแล้วคลิปเนี่ย
ลุกมาเพิ่มหมื่น
ช่องกูปิว
เสียงตัดแบบทั้งคลิปอะ
คนดูบอกไม่รู้ดูที่อะไร
ได้ยินเสียงแบบเซ็นเซอร์ทั้งคลิปอะ
อย่างอย่างพี่ยินตอนที่เซ็นเซอร์
การ
คิกโอเวอร์
เฮ้ยโอเวอร์ไปแล้ว
เฮ้ยเอ้
โอ้
ยโอเวอร์ลอด ตัด
เฮ้ยทิ้งมือยัง มึงคว้ามือยังไม่ทิ้งมือเลย เฮ้ยมันไม่ทันเฮ้ยทันนี่หว่า
มันก็กดอย่างนี้ก่อน
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
ดีแล้ว
เฮ้ยโอ้ไอ้ยังเปล่าได้กับพีจีด้วย
จี
คิกิ
เก่งไปเปล่า
ยิว
อยู่ไม่ได้เลย
โดนลูกอมอมกระจู
เฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้สองศูนย์มันเนี่ย
อันนี้ได้ไม่ได้สองศูนย์ทิ้งไม่ลง
ห้า ปล่อย
เอาเป็นหมื่นอันนั้นหมื่น นี่ผมว่าเดี๋ยวแล้วสบายใจ
ปึ๊บเฮ้ยเป็นงานอยู่ ยอดชายวัดยอด
ยอดชายขายตูดอะไรวะ
ผมว่าปิดเต้นไม่ได้ด้วย
ทำไมต้องกด
อ๋อเออไม่ได้
ก็ได้จบรับลุก
เฮ้ยจั่วออเดอร์
โอ้ยโคตรครบ
สี่
โอ้ครบเกิน
รับลุกรับลุกรับลุกต้องมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูเอายอดไงสัตว์
แต่แค่สาม
เฮ้ย
เปอร์เซ็นต์จริงไม่ได้
ว่าไม่ได้
เหลือสองใบเนาะ
สองใบแย่เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาต่อให้ต่อให้ไม่ต้อง
เฮ้ย ก่อนเลยก่อนเลย
เอากูโชว์ออกกล้องไอ้เกียร์สามกูได้
มันโกงไอ้ไอ้เหี้ยโคตรโกง
ไอ้
เท่าไหร่
โอ้โห
รับให้หน่อยเผื่ออยากการ
สามสาม
โอ้ยเบาเบา
สามแปด
โอ้สามแปดอย่างนี้เออสามแปดแหวนออก
เอาสามแปดกันยัง
แหวนออกเท่าไหร่นะ
อ๋อยี่สิบสามได้
ปล่อยเถอะ
โอ้ยใจเข้า
เจอเข้า
เกี่ยว สามหมื่นแปด
สองได้
เออ
เกียร์สามยี่
ออแวน
ไอ้ออกข้างไอ้เอ้ย
ยอด
เอา
ฟัตตี้
เอ้
เฮ้ย
ย
มันก็ต้องอย่างนี้ไม่โปรให้กูดูไอ้ไม่บอกช่องเลยสัสู
ต ม ลูก สองทีวิ่งก่อนเลย
สองทีเลยเหรอโอ้ยจ๋า
หกสามสองที
สี่สี่
ซัดซัด
เท่าไหร่
โอ้โห
อ่ะทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
ปล่อยเลยไม่มีอะไร
ผ่านอ่ะแล้วเธอหน้ากูเล่นอะไรอ่ะ
ตายไง
เฟอร์นันลัส เพอร์โซนาไล
Final Rush what the fuck
แถวหน้าบวกห้าหมื่น
What What the fuck เนี่ย
รอดไหม
ในในบกเธอ
ตอนนี้คือมี เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงฝนเข้ากล้องด้วยนะครับ
โอ้โหบอกเลยว่า
ใครที่ดูอยู่
เปิดเจ็ด หยิบโอลอดเสกขึ้นมือ
โอ้มันขิงด้วย
เสกโอเวอร์
เอาของมาขิงไอ้เนี่ยกูปล่อยกลาง
ปล่อย อีกสักใบ
โอเวอร์ลอด
เชิญถ้ามึงรอดอ่ะเชิญหน้าแวนมึงวิ่งเลยนะ
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
บัตเตียนหมดเด็ก
ทางไปไหน
แล้วลุกกูหายไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
เออว่ะใส่กี่ใบ
ใส่สี่ปะ
ซีเด็ ก็เขาไม่มี energy เกตอ่ะ
ไม่น่าถึงนะได้สาม
เอ้ยเขาบอกว่าถ้าถ้ามีเกตที่ไม่ใช่
ไป
energy อยู่อะ
เก้าดิโอเวอร์ลอดเดอะเกียร์
เฮ้ยจะรอร้านมาจากไหนวะ
ยี่แปดตีแวน ทีที่เอาแวน
สองเกตขึ้นมันไอ
เฮ้ยไม่กันโลยี่ตาย
ไอผิดออเดอร์
เช็ครอ
เพอร์โซนาคิว
อันนี้บวกห้ามาหน้าบ้านก่อน ทั้งหมดส่งให้วันการ์ด
เฮ้ยเอาแวน
แล้วก็เช็ค
บอกคุยกันได้หน่อย
ไม่มียาว
โอ้เจ้า
บาร์หนึ่งทิ้งมือสองใบ
ก็
ลูก
แล้วก็เอานี่สุด
ขึ้นมาสิ
สกายวอล์กเกอร์
อะไรวะบวกห้าพันห้าพัน
จี
เดี๋ยวก็เช็ค เอ็มเจฟอร์สเช็คกูเล่นโอเวอร์ลอดอะ
เอ้ากูรอด
โอเวอร์ลอดฟูลขายแปดร้อยรวมส่งครับผม
เฮ้ยโอนเลยเอาเอาแข่ง
เป็นเกม
เด็กเทียร์สู้บัตเตอร์เอียนไปได้ นี่สามหมื่นตีแวน
นี
สาม่สามเว้
โอ้
โอ้ย
ย
ย
ชิวสองหมื่นมันเป็นเกตสี่
สามแปด
สี่สามผ่านเลย
โอ้ ย
ไอ้ยังกูนึกว่าเจ๋งไอ้สัตว์เทียหนึ่ง
ไอ้ไม่ได้คอ
คือจั่วด้วย
โอ้
เออ
เจ๋งเคี้ยว
ยี่สิบ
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 ตัวหนึ่ง
โอเวอร์ออกยัง
สองค่าเลย
ยัง
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวนะสองค่าเลย
สองหมื่นกับสองหมื่นห้าเอาได้
ถ้าโอเวอร์ออกแล้วก็
ยี่สิบ
แล้วมือไม่ห้าพันล้วนใดๆเมื่อกี้
สองหมื่นสองข้าง น้องจะแตก
เออเกือบแตกได้นะ
ได้หนึ่งมาเลย
เฮ้ยใจเดียว
โอ้
โอ้
ย What the fuck
โอ้
ไอ้
วันนี้ไม่ลงคลิป จอเพียแท้
โอ้ย โอ
โอ้
้
ยเดียวหนึ่งสองเกม
ย
คลิปนี้ไม่ลง
โอ้ได้เดียว
กูให้ลูกใหญ่เลยนะ
โอ้ยเสียวโอ้ยดูดูใต้กล่อง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โดนลูกคม
โอ้ ย
เยี่ยลูกคมอมกระจุ